นิทานเรื่อง หม้อแกงวิเศษ ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำใสซึม เห็นน้ำไหลเอื่อยๆ สลับกับแสงแดดสะท้อนเป็นประกายทอง หมู่บ้านแห่งนี้มีบ้านไม้เก่าๆ หลังคามุงจาก เรียงรายอยู่ตามแนวแม่น้ำ มีถนนดินเล็กๆ ที่เชื่อมต่อไปยังทุ่งนาและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ หมู่บ้านมีอายุมายาวนานเป็นร้อยปี แม้บ้านบางหลังจะทรุดโทรม แต่ผู้คนยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และมีน้ำใจ ในกระต๊อบไม้เล็กๆ ริมทุ่งนาอันเขียวขจี มีหญิงสาวยากจนชื่อน้องฝน เธออาศัยอยู่กับปู่เฒ่าอิ่ม ปู่ที่รักเธอเหมือนลูกแท้ๆ ทั้งสองคนมีชีวิตเรียบง่าย ปู่เฒ่าอิ่มเคยเป็นชาวนาเก่า แต่ตอนนี้ไม่ค่อยแข็งแรง น้องฝนจึงต้องรับจ้างทำไร่ทำสวนให้กับชาวบ้าน เพื่อหาเงินซื้อข้าวสารและอาหารเลี้ยงปู่ น้องฝนเป็นเด็กสาวที่ขยัน อดทนและมีจิตใจดี เธอมักตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมอาหารและทำงานทุกอย่างที่ชาวบ้านจ้างมา แต่ถึงแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด น้องฝนก็ไม่เคยบ่น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่น้องฝนกำลังซักผ้าและล้างหม้อเก่าๆที่บ้าน เธอสังเกตว่าหม้อใบเดิมที่ใช้มานานหลายปี เริ่มผุกร่อน มีรูเล็กๆเกิดขึ้นตรงก้นหม้อ น้ำซุปหรือแกงมักรั่วไหลตลอดเวลา ปู่เฒ่าอิ่ม หม้อใบนี้มันเก่าแล้ว หนูอยากได้ใบใหม่ จะได้ทำแกงให้ปู่กินอร่อยๆ น้องฝนพูดพลางมองหม้อที่บุบสลาย ปู่เฒ่าอิ่มยิ้มบางๆ พยักหน้า อืม เอาเถอะนะหนูฝน แต่เราต้องใช้เงินไม่มากนักนะ น้องฝนเก็บเงินที่รับจ้างมาหลายวันไว้แน่นๆ และตัดสินใจเดินไปตลาดริมน้ำของหมู่บ้าน ตลาดนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ลักษณะเป็นถนนดิน เรียงรายด้วยแผงขายของไม้เล็กๆ มีหลังคามุงจากพอให้ร่มเงา มีชาวบ้านหลายคนออกมาซื้อของ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเทศ ข้าวปลา และดินเปียกจากน้ำในแม่น้ำ ระหว่างทาง น้องฝนเห็นพ่อค้าขายผักที่กำลังจัดแตงกวาและมะเขือเทศเรียงเป็นระเบียบ ชาวบ้านเดินเลือกซื้อผักกันอย่างคึกคัก อีกฝั่งของถนนมีแม่ค้าขายขนมโบราณที่นำขนมข้าวเหนียวงา ขนมไข่เต่า มาวางเรียงเป็นชั้นสวยงาม น้องฝนเดินไปที่ร้าน ร้านขายเครื่องครัวเก่าแก่ของตลาด ที่ร้านนี้มีหม้อทุกขนาดตั้งเรียงรายไว้ แต่ละใบเงาวับและบางใบมีลวดลายสวยงาม อ่า หม้อใหม่จริงๆ ก็สวยจัง น้องฝนพูดเบาๆ พลางหยิบหม้อใบหนึ่งขึ้นดู น้ำหนักพอดีมือ ลวดลายสวยงาม แต่ราคาก็สูงกว่าที่น้องฝนมีอยู่เล็กน้อย ระหว่างที่เธอกำลังลังเลอยู่นั้น หญิงชราคนหนึ่งที่นั่งขายสมุนไพรอยู่ใกล้ๆ พูดขึ้นมาเสียงอ่อนโยน เจ้าหนู ข้าวของทุกอย่างมีราคา แต่บางครั้ง มองบางชิ้นมีคุณค่ามากกว่าราคา ลองฟังยายหน่อยเถอะ น้องฝนสงสัย คุณยายหมายถึงอะไรคะ หญิงชรานั้นยิ้มปริศนา พลางยื่นมือออกมา เธอหยิบหม้อเก่าๆใบหนึ่งขึ้น นี่คือหม้อเก่าของยายเอง แต่ไม่ธรรมดา ใบนี้สามารถทำแกงให้ใครกินก็ได้อิ่มท้อง และทุกครั้งที่เจ้าทำด้วยใจดี มันจะเพิ่มพลังให้คนกิน น้องฝนตาโตด้วยความประหลาดใจ จริงเหรอคะ หญิงชราพยักหน้า เจ้าลองซื้อไปใช้แล้วดูนะ แต่จงจำไว้ ต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ อย่าทำเพื่อหากำไร แต่ทำเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น น้องฝนไม่ลังเล เธอเก็บเงินที่มีอยู่แน่น ๆ ซื้อหม้อเก่าๆใบนั้น และถือเดินกลับบ้าน พร้อมความรู้สึกตื่นเต้นปนสงสัย เมื่อกลับถึงบ้าน น้องฝนเริ่มทำแกงผักรวมข้าวเหนียว เธอใส่ผักที่เก็บจากสวนของชาวบ้าน ใส่เครื่องเทศและความรักลงไปทุกขั้นตอน ทันใดนั้น หม้อแกงที่เก่าดูธรรมดา กลับเริ่มเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ น้ำแกงในหม้อมีไอควันสีทองลอยขึ้นเบาๆ และกลิ่นหอมอบอวลเต็มบ้าน ปู่เฒ่าอิ่มมองด้วยตาเบิกโพลง ฝน นี่มันหม้อวิเศษหรือเปล่า น้องฝนไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เธอใช้ช้อนตักแกงใส่ชามให้ปู่กิน ปู่เฒ่าอิ่มเพียงตักคำแรกเข้าไป ก็รู้สึกอิ่มท้องเหมือนได้อาหารหลายมื้อ พลังงานกลับมาเต็มร่าง ข่าวเรื่องหม้อแกงวิเศษของน้องฝนเริ่มแพร่กระจายไปในหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านที่ผ่านตลาดหรือมาทำไร่ใกล้บ้าน ก็เริ่มแวะมาชิมแกง น้องฝนไม่เคยคิดจะขายหรือทำเงินจากหม้อวิเศษ เธอทำอาหารทุกวันเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนในหมู่บ้าน คนแก่ คนเจ็บป่วย และเด็กๆที่ไม่มีพ่อแม่ วันหนึ่ง ขณะที่น้องฝนเดินไปเก็บผักริมป่า เธอพบเด็กหนุ่มกำพร้าคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กหนุ่มนั้นมีท่าทีเศร้าสลด น้องฝนถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าหนู เป็นอะไรหรือ ทำไมมานั่งอยู่คนเดียว เด็กหนุ่มเล่าว่าเขาหลงป่าและไม่รู้จะกลับบ้านอย่างไร น้องฝนรีบให้เขากินแกงจากหม้อวิเศษทันที เด็กหนุ่มเพียงตักเข้าปากก็มีแรงเดินกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย เรื่องราวของหม้อแกงวิเศษทำให้หมู่บ้านค่อยๆ เปลี่ยนไป ชาวบ้านเริ่มมีน้ำใจต่อกันมากขึ้น ทุกคนช่วยเหลือกันทั้งในการทำไร่ ทำสวน และแบ่งปันอาหาร น้องฝนเองก็เติบโตเป็นสาวที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ไม่ใช่เพราะเงินทอง แต่เพราะน้ำใจและความอดทนของเธอ และหม้อแกงวิเศษนั้นก็เป็นความลับของเธอ ปู่เฒ่าอิ่มพอใจที่เห็นหลานสาวทำดีต่อผู้คนทุกวัน หลายปีต่อมา หมู่บ้านที่เคยเงียบสงบ กลับมีความอบอุ่นและสดใส ตลาดริมน้ำเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ผู้คนมีแรงใจทำงาน และทุกครั้งที่น้องฝนทำแกงในหม้อวิเศษ เธอก็รู้สึกว่าพลังใจของหมู่บ้านไม่เคยขาด น้องฝนได้เรียนรู้ว่า ความขยัน อดทน และความเมตตาต่อผู้อื่นนั้น เป็นพลังวิเศษที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทองใดๆ และหม้อแกงวิเศษนั้นก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า ความรักและความใจดีสามารถเปลี่ยนชีวิตของใครก็ได้